และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าพบพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด 94 ปีค่ะขณะเดียวกันพลเอกเปรมได้ฝากให้ทุกฝ่ายดูแลชาติบ้านเมืองและรักสามัคคีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมผู้บัญชาการเหล่าทัพรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายทหารชั้นผู้ใหญ่เข้าแสดงมุทิตาจิตในโอกาสวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครบรอบปีที่ 94 ในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ที่บ้านพักย่านสี่สาวเทเวศค่ะ ปีนี้พลเอกเปรมไม่ได้เปิดบ้านเพื่อให้บุคคลต่างๆเข้าร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดในวันพรุ่งนี้แต่เปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีนำคณะผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าอวยพรวันคล้ายวันเกิดในวันนี้เป็นกรณีพิเศษ นางสาวยิ่งลักษณ์ปฏิเสธให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบพลเอกเปรมเกือบ 30 นาทีโดยระบุว่าต้องเดินทางไปประชุมเวทีสภาปฏิรูปการเมืองขณะที่ปลัดกระทรวงกลาโหมเปิดเผยค่ะว่าพลเอกเปรมฝากให้ดูแลชาติบ้านเมืองและเน้นย้ำในเรื่องความรักสามัคคีขณะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้พลเอกเปรมสุขภาพแข็งแรงทั้งนี้ไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีจะเชิญพลเอกเปรมร่วมเวทีสภาปฏิรูปการเมืองหรือไม่ สำหรับวันคล้ายวันเกิดวันพรุ่งนี้พลเอกเปรมจะถวายสังฆทานพระสงฆ์เป็นการส่วนตัวที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารค่ะ